การอ่านทำนองเสนาะ โดย นางสาวปัทมพร มาละอินทร์ นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม
การอ่านกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด ดังนี้ค่ะ วันนั้นจันทร มีดารากร เป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้า ในป่าท่าทาน มาลีคลี่บาน ใบการอรชร การอ่านกาพย์ฉบังสิบหก ดังนี้ค่ะ ขึ้นกงจงสำคัญ ทั้งกลปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง ไกลกลางยางยุงสูงระหง ตะลิงปลิงปริงประยง คันทรงทรงกลิ่นฝิ่นฟาง มะม่วงพวงพลองช้องนาง ลุ่นเกลื่อนเถื่อนทาง กินพลางเดินพลางว่างเนิน เห็นกวางยางเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เขาสูงฝูงหงส์ลงเรียง เริงร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลง ซอเจงจำเรียงเวียงวัง ยูงทองร้องกระตุงหงดัง เพียงของกลองระฆัง แตรสังกังสดานขานเสียง การอ่านกาพย์หอโคลงประพาสธารทองแดง ดังนี้ค่ะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู หนูมูทู ดูงูคู่ฟูดฟู พรูพรู หนูสู่รูงูงูสุดสู้ งูสู้หนูหนูสู้งูอยู่ หนูรู้งูงูรู้ รูปทูมูทู การอ่านโคลงสี่สุภาพ จากเรื่อง ลิลิตพระลอ ดังนี้ค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วหล้า สองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อ